สวัสดีครับวันนี้เราเกษตรฟอร์มครับกำลังมาดูนาของพี่ก้อยนี่พี่ก้อยระหว่างแปลงนี้นะครับปลูกก่อนแล้วแปลงนี้ปลูกที่หลัง แปลงนี้ปลูกที่หลังดูข้าวใบตั้งสวยไหมครับนี่เลยพี่ก้อยประทับใจไหมครับ
ประทับใจมากจ้า
วันนี้พี่ก้อยใช้ปุ๋ยกี่ลูกยี่สิบไร่เนี่ย
หกลูกหกลูก
หกลูกเองแล้วก็ฉีดทรานฟอร์มไปกี่ครั้ง
สอง
สองครั้งเองพี่ใช้แบบไหนทรานฟอร์ม อ๋อใช้หมดทุกตัวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตั้งแต่แช่
ตั้งแต่แช่เลย
แช่เม็ดเลย
แช่เม็ดเลยโอเคเลย
ใช้เม็ด แล้วก็ใช้ตัวนี้ปรับดิน
ใช้ตัวนี้
อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่ใช้เร่งออกรวงนะ
ยังจะ
โอเคเลยแต่ข้าวประทับใจไหมพี่
ประทับใจมาก
ประทับใจนะครับวันนี้ฝากไว้นะครับเกษตรนะครับทรานฟอร์มนะครับได้มาถึงไร่โดยตรงเลยผมได้มอนวิชัยครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
ดูข้าวครับดูข้าวครับสวยจริงๆเลยสวยจริงเลย นี่ครับแตกกอดูการแตกกอนะครับ
ข้าวเหนียวก็ขอสิบสี่
เนี่ยกอขอสิบสี่แตกกอใบตั้งนะครับสวยมากเลยนะครับ
มาด้วยมาด้วยมาด้วยถ่าย
คาดว่าผลผลิตนี่โอเคไหมพี่ถ้าใบดีอย่างนี้ โอเคเลยเนาะ
โอเค
ยี่สิบไร่เป็นทั้งเวิร์กเลยเนาะ
เวิ้ง
โอเคปรบมือให้ทรานฟอร์มหน่อยครับสุดยอดจริงๆนะครับสวัสดีครับ